สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวพวกเราสองคนจะพาท่านผู้ชมไปศึกษาประวัติศาสตร์ในสมัยศรีวิชัยกันครับ
ส่วนเราจะไปที่ไหนกันนั้นไปติดตามชมกันได้เลยนะคะ
Give it to me like.
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดภูเขาหลักนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่บ้านจอมภักดี หมู่ที่ห้าตำบลทุ่งสังอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ก่อนอื่นเราต้องมาดูประวัติของอาณาจักรศรีวิชัยกันก่อนนะครับ อาณาจักรศรีวิชัยหรืออีกชื่อหนึ่งก็คืออาณาจักรศรีโพนั่นเอง ก่อตั้งโดยราชวงศ์ไซเลนในช่วงที่อาณาจักรฟูนันล่มสลาย โดยมีการครอบคลุมตั้งแต่มาลายูเกาะชวาเกาะสุมาตราจนมาถึงบริเวณภาคใต้ของประเทศไทย
โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ของประเทศไทยในปัจจุบัน และปาเล็มบัง ต่อมาเชื้อพระวงศ์จากอาณาจักรเพชรบุรี ได้เสด็จมาฟื้นฟู และตั้งเป็นอาณาจักรนครศรีธรรมราช
ในปี พ.ศ. หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ได้มีการสร้างวัดภูเขาหลักขึ้น โดยชาวลังกาสิงหล คือได้นำเอาทรัพย์สินที่บรรทุกเรือเพื่อนำไปสมทบสร้างพระบรมธาตุที่เมืองนครศรีธรรมราชล่องเรือมาทางแม่น้ำตาปี จนถึงบริเวณเทือกภูเขาหลัก และได้ทราบถึงเรื่องราวของพระบรมธาตุนั้นว่าสร้างเสร็จแล้ว จึงได้ตกลงกันว่าไม่ไปต่อแล้ว และนำสมบัติของมีค่าเหล่านั้นฝังไว้และได้สร้างวัดขึ้น เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาและสร้างเจดีย์ศรีวิชัยเป็นหลักฐานตามลัทธิมหายาน
ฐานมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุมุข ยอดแบ่งออกเป็นสามชั้นลดหลั่นมีจัตุมุขทุกๆ ชั้น ชั้นยอดพระเจดีย์มีองค์ระฆัง ลักษณะรูปสี่เหลี่ยมเป็นทั้งที่ตั้งของฐานเจดีย์ ฐานกว้างแปดเมตร ยาวแปดเมตร สูงสิบสองเมตร
เจดีย์ศิลปะแบบสมัยศรีวิชัย เป็นเจดีย์ฐานสี่เหลี่ยม ประกอบด้วย ฐานเขียงหนึ่งชั้นรองรับฐานบัว มีเจดีย์ขนาดเล็กประดับอยู่ข้างฐานด้านละหนึ่งองค์ ฐานบัวมีท้องไม้สูง ด้านบนของฐานมีเจดีย์ทิศอยู่ที่มุมทั้งสี่ ฐานบัวชั้นที่สอง ผนังด้านข้างยกเกล็ดเพิ่มมุขประดับด้วยพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรและรูปบุคคลขี่ช้าง
เหนือขึ้นไปทำเป็นซุ้มราหูอมจันทร์ บนซุ้มมีเจดีย์ขนาดเล็กด้านละหนึ่งองค์ ด้านบนของฐานบัวชั้นที่สอง มีเจดีย์ที่มุมทั้งสี่ เหนือฐานชั้นนี้เป็นองค์ระฆังสี่เหลี่ยม ผนังด้านขององค์ระฆังยกเกล็ดเพิ่มมุมทำเป็นซุ้ม ยอดซุ้มมีเจดีย์ขนาดเล็กด้านละหนึ่งองค์ ถัดไปเป็นบัลลังก์ ส่วนยอดทำเป็นแท่งกรวยสามเหลี่ยมไม่มีปล้องไฉน ประดับตกแต่งด้วยเครื่องถ้วยจนถึงปลายปียอดบนสุดเป็นเม็ดน้ำค้าง โดยรอบองค์เจดีย์ทั้งส่วนฐานและส่วนยอด ล้วนประกอบด้วยเครื่องถ้วยชาม